เฮ้ยชอปเปอร์
ฮะ
เฮ้ย
เออ
ทางนี้ทางนี้
<laughs> ใช่ชอปเปอร์จริงๆด้วย
ฮะ ฮะ อุซป
โห อะไรเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยแบบนี้ก็ขี่ได้สบายเลยสิเนี่ยสบายดีใช่ไหม
จริงด้วยนุ่มฟูขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะ
ฮะ
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะชอปเปอร์
เอา โอ้นามิเหรอ
ก็ใช่นะสิ
อ่ะจริงเด้ ดีใจนะที่ได้เจอกันอีกอะแต่ว่าตอนนี้ต้องรีบแล้วล่ะ เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นกับโรบินแล้วล่ะ แปลว่าพวกนั้นเป็นตัวปลอมงั้นเหรอเลยมีนามิสองคนงั้นเหรอ
เชื่อเขาเลย โรบี้หนีพวกรัฐบาลโลกมาตลอด20 ปีนะ เรื่องเขาจะถูกจับใส่กระสอบไปน่ะจะเชื่อลงได้ไงเนี่ย
นั่นสิก็ว่าอยู่แล้วชื่อว่ามันแปลกๆมิน่ากลิ่นถึงไม่คุ้นเลยอ่ะ น้อย น้อยฉันจะมีน้ำโหแล้วนะเนี่ยจะพวกนั้นบังอาจมาปลอมตัวเป็นพวกเราเหรอเฮ้ยอภัยให้ไม่ได้มาเลียนแบบกันได้ยังไง ทำอย่างกับว่าพวกเราที่เป็นตัวจริงเนี่ย เป็นคนดังอย่างนั้นเลยนะเฮ้ยจะพวกบ้าเอ้ย
จะดีใจทำไมนั่น เอาเถอะ เพราะกัปตันพวกเราดังนี่แหละถึงได้มีตัวปลอมก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ
ต้องคิดลายเซ็นเตรียมไว้แล้วล่ะสิ
ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ
พวกเราดังในทางไม่ดีต่างหากเล่ารู้บ้างไหม